สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ KIDKUNG Expert Mining นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์เหรียญดิจิตอลในปัจจุบันแล้วกันนะครับ ว่ามีสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ
ช่วงนี้ครับที่เหรียญขึ้นอยากจะทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ข้อแรกเลยนะครับที่ภาวะตลาดเกิดการหมุนเวียนขึ้นตามกาลเวลานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดในโลกเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน4ตลาดนะครับอันแรกเลยก็คือทองคำตามมาด้วยราคาของเจ้าตัวน้ำมัน แล้วก็ตลาดที่ 3 คือตลาดหุ้นนะครับอันนี้ตรงข้ามนะครับมันจะคล้ายๆกับตัวคริปโตเคอเรนซีก็คือร่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันนะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าราคาทองคำนั้นปรับราคาลงนะครับเหลือประมาณ 20,000 กลางๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือราคาน้ำมันที่เริ่มปรับตัวลงในวันนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพกันชัดๆ2ตัวนี้มันปรับลงซึ่งมันจะส่งผลอะไรนะครับมันจะส่งผลให้ตัวตลาดที่ 4 ก็คือตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าคนจะหันเหจากการลงทุนด้วยทองคำหรือน้ำมันเนี่ยกลับมาลงทุนที่เหรียญคริปโตเคอเรนซีเลยเป็นเหตุให้ราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยขึ้นอันนี้เป็นปัจจัยที่1นะครับในส่วนของตัวข้อ2นะครับเป็นอีกเรื่องนึงที่ตัว Exchange นะครับจากเดิมเนี่ยที่ Exchange นั้นเนี่ยมันล้มละลายไปเราขอไม่อนุญาตเอ่ยชื่อละกันนะครับก็คือนั้นล้มละลายไปแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ได้มีการซื้อนะครับตัว Exchange นั้นกลับขึ้นมานะครับทำให้ Exchange นั้นกลับมาลงทุนที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีเหมือนเดิมมันทำให้ Capital หรือว่า Market Cap สูงขึ้นในตลาดคริปโตเคอเรนซีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เหรียญคริปโตเคอเรนซีราคาสูงขึ้นนะครับในส่วนของข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับฐานนะครับใหม่ของเจ้าตัวเหรียญนะครับหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum และเหรียญอื่นๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอบ cycle ของมันซึ่งมันถึงเวลาของมันแล้วนะครับที่มันจะต้องปรับตัวสูงขึ้นอาจจะต้องดูแนวโน้มของตลาดอีกทีนึงนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องศึกษาตรงนี้กันด้วยนะครับโอเค
การปรับตัว
ครับผม
ของราคาเหรียญคริปโตที่ปรับขึ้นอย่างเงี้ยครับมันมีผลดีและผลเสียอย่างไรบ้างครับผม
ครับ โอเคมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วกันนะครับก็มาเริ่มที่ข้อดีก่อนนะครับข้อดีข้อแรกเลยนะครับก็คือ1ก็คือมันดีต่อสายเทรดแน่ๆเพราะว่ามันเป็นการตลาดขาขึ้นมันทำให้การเทรดเนี่ยง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่เข้าเทรดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการเทรดมันจะมีขึ้นมีลงอยู่เสมอนะครับช่วงนี้ก็ทำกำไรกันได้เต็มที่นะครับในส่วนของตัวข้อที่2นะครับในเรื่องของตัวกำไรนะครับของสายขุดเนี่ยก็จะได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าราคาเหรียญของสายขุดเองไม่ว่าจะเป็น ASIC หรือ Rig เองเนี่ยช่วงนี้ราคาสูงขึ้นก็สามารถกลับมาทำกำไรได้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนขุดกันต่อนะครับลงทุนกันต่อได้เลยนะครับ
แล้วข้อเสียครับมีอะไรบ้าง
โอเคก็อย่างที่บอกว่ามีข้อเสียด้วยนะครับข้อเสียข้อแรกเลยนะครับก็คือ1ก็คือตัวค่าดิฟที่สูงขึ้นค่าความยากในการขุดมันเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้เราได้ปริมาณเหรียญลดลงนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันสูงขึ้นเกินไปปุ๊บยังไงเราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเราจะขุดเหรียญไหนแค่นั้นเองนะครับอีกข้อนึงนะครับก็คือข้อที่2นะครับในส่วนของข้อเสียของมันก็คือราคา rig เนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลงทุนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนตอนที่ราคาเหรียญขึ้นไป 80,000 ถึง 100,000เนี่ยบอกเลยว่าเราจะเจอ2ปัญหานะครับเหมือนที่พวกเราเคยผ่านมา ก็คือการ์ดจอขาดตลาดนะครับ แล้วก็ราคาการ์ดจอสูง ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนช่วงที่ราคาสูงนะครับ ราคา rig ก็จะสูงตามนะครับ แล้วก็อาจจะหาการ์ดจอไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนที่มีทุนนะครับอยู่แล้วที่เล็งที่จะลงทุนในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีในฝั่งของตัว mining หรือว่าการขุดเหรียญดิจิตอลเนี่ยแนะนำให้ลงทุนช่วงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องศึกษากันให้ดีนะครับ ก่อนที่จะลงทุน ยังไงก็ฝากช่อง KIDKUNG Expert Mining ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับให้กับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Expert Mines ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ